ใช้ AI พากย์เสียง แบบ ไม่ต้องเสียเงินนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาค 2 นะฮะ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ เพราะว่าปิ้วลองไปเช็คตรงวิเคราะห์ที่เป็นคลิปที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะ ก็จะเป็น คลิปของเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ที่ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่ปิ้วทำก็จะใช้วิธีการอัดเสียงผ่านตัวโปรแกรม CapCut นะฮะ สำหรับเวอร์ชัน2 หรือว่าภาค 2 ปิ้วก็จะใช้อีกหนึ่งวิธีนะฮะ ที่ใช้ในการอัดเสียง จาก AI ตัวนี้นะคะ แบบที่เรายังไม่ต้องเสียเงินนะฮะ ก็เหมาะกับทุกคนเลยนะฮะ ที่แบบอยากลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ยังไม่อยากที่จะเสียเงินนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะฮะว่าพี่ใช้วิธีอะไร สำหรับขั้นตอนที่ปิ้วใช้อัดเสียง ของภาค 2 นะฮะ จะอยู่ในประมาณ นาทีที่ 4 นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะกระโดดไปดูช่วงเวลา นาทีที่ 4 ก็ได้เลยนะฮะ แต่คลิปนี้พี่จะสอนเพิ่มเติม ในการอัดเสียงของการพากย์นิทานเรื่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเรา จะทำเกี่ยวกับนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องรู้ อันดับแรกคือเราต้องรู้ว่าเราต้องการที่จะใช้ AI ตัวไหนบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ใช้ chatgpt นะคะ แล้วก็ Leonardo แล้วก็ตามมาด้วย Canva แล้วก็ตัว CapCut นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็เข้ามาที่ Google นะคะที่จะมาสร้างคำสั่งพร้อมที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะให้ chatgpt generate ข้อความที่เราถามไปมาให้เรานะคะ เพราะว่าถ้าเราถามเป็นภาษาอังกฤษให้ chatgpt มันได้ข้อมูลที่ค่อนข้าง แม่นยำกว่าที่เป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ก็จากตัวอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวก็ให้ chatgpt แล้วก็ให้ chatgpt ถ้าสร้างสตอรี่ขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะฮะ เราก็บอก จำนวน 5 ตอนนะฮะ ชื่อตอนด้วยแล้วก็พร้อมด้วยรายละเอียดก็ตามคลิปเลยนะฮะ จากนั้นเราก็เอาคำสั่งมา วางที่ chatgpt แล้วก็กด enter ก็ตามคลิปเลยนะฮะ สำหรับขั้นตอนที่2นะคะ เราก็เอา รายละเอียดจาก chatgpt นะคะ มาดัดแปลงเพิ่มเติมให้เป็น คำสั่ง prompt ต่อนะคะ เพื่อที่เราจะไปใช้กับตัว Leonardo นะคะ ก็ตามคลิปเลยนะคะ บิวก็บอกว่าให้ช่วยสร้างรูปภาพสำหรับนิทานเรื่องนี้ แล้วก็ตามด้วยรายละเอียดนะคะ จากนั้นมาเราก็ copy ส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไป ใช้กับตัว Leonardo นะคะ ก็ ดูตามตัวอย่างคลิปเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆๆครบจนถึง5ตอนนะคะ จากนั้นก็ทำการเซฟรูปภาพเก็บไว้ที่เครื่องนะคะ เพื่อที่เราจะไปใช้ต่อกับ Canva นะคะ สำหรับขั้นตอนที่3เมื่อเราได้รูปภาพมาครบแล้วนะคะ เราก็ทำการอัปโหลดเข้าไปในตัว Canva นะคะ ถ้ายังไม่ค่อยใช้ Canva เป็นก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้พี่ได้ทำการอัปโหลดรูปขึ้นไปแล้ว แล้วก็ขนาดรูปที่พี่ใช้ก็จะประมาณ 720 คูณ 1280 นะคะ ตอนนี้ก็เราก็อัปโหลดรูปเข้าไป เราก็จัดรายละเอียดเนื้อหาต่างๆนะคะ ก็ตามด้วย บทที่1ชื่ออะไร แล้วก็ตามรายละเอียดนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆๆครบจนถึง5ตอนนะคะ จากนั้นเราก็ ดาวน์โหลดรูปภาพมาไว้ที่เครื่องของเรานะคะ สำหรับขั้นตอนที่4ก็เป็นขั้นตอนที่เราอัดเสียงนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ เหมาะกับคนที่ ต้องการที่จะลองใช้ AI ในการพากย์เสียงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากพากย์เสียงของตัวเองได้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็เข้ามาที่ เว็บ d-ID นะคะ เราก็ทำการ Copy บทที่1แล้วก็ตามด้วยรายละเอียดนะคะ แล้วเราก็ต้องมีมือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้พิวใช้มือถือ Android นะคะ แล้วก็พิวใช้แอปบันทึกเสียงของ Android นะคะ โดยที่พิวกด play ให้ตัว d-ID ให้ AI มีเสียงพูดออกมานะคะตาม เนื้อหาที่เรา พิมพ์เข้าไปนะคะ เมื่อเรากดให้เล่นแล้วเราก็ กดปุ่มให้มือถือของเราบันทึกเสียงนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆๆไปจนครบถึง5ตอนเลยนะคะ
การค้นพบสวนลึกลับ ในหมู่บ้านที่มีเสน่ห์ ลิลลี่เด็กสาวที่อยากรู้อยากเห็น
พอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 เราก็จะใช้โปรแกรม CapCut นะฮะเพื่อที่จะมาตัดต่อนิทานของเรานะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องอัปโหลดไฟล์เสียงทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ตัว รูปภาพจาก canva แล้วก็ไฟล์วิดีโอจาก canva นะฮะ เพื่อที่จะมาตัดต่อเพิ่มเติมนะฮะ ก็ดูจากตัวอย่างคลิปได้เลยนะฮะ เราก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆๆๆครบ7-5 ตอนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคที่แบบเจ๋งๆก็ สามารถคัสตอมปรับต่อได้เลยนะฮะ หลังจากเราตัดต่อทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
บทที่
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น
การค้นพบสวนลึกลับ
นิทานหนึ่งเรื่องนะคะที่เรา
ในหมู่บ้านที่มีเสน่ห์
ทำตั้งแต่ต้นมาจนถึง
ลิลี่เด็กสาวที่อยากรู้อยากเห็น
หน้าสุดท้ายตอนนี้นะคะ
และรักการผจญภัย สะดุดเข้ากับทางเดินที่ซ่อนอยู่
มันก็เป็นการนำ
ซึ่งนำไปสู่สวนลับ
เทคโนโลยีใหม่ๆมา
ที่เต็มไปด้วยดอกบ๊วยบานสะพรั่ง
ปรับใช้กับวิธีการทำงานของเรานะคะ
แม้ว่ารอบสวนจะมีฤดูหนาวที่หนาวเย็น
มันก็สามารถทำให้เราทำงานได้
แต่อากาศก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันน่ารื่นรมย์
เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ
ที่ดึงดูดประสาทสัมผัสของเธอ บทที่ 2 ผู้พิทักษ์
หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ เมนบอกบิวด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็สามารถเมนถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะมาตอบทุกคำถาม เจอกันคลิปหน้านะคะ